ปัจจุบันนั้นมีคนจำนวนมากที่เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นเพื่อน และก็ดูแลพวกเขาเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว จนกลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า Pet Humanization แนวโน้มนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วโลกในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาทครับ และยังคาดว่าจะเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันนี้ผมก็เลยจะชวนเพื่อนนั้นมาทำความรู้จักกับบริษัท PetPal Products จำกัดมหาชน หรือตัวย่อก็คือ PETPAL หนึ่งในบริษัทที่เติบโตไปพร้อมกับเทรนด์นี้ PETPAL ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำในธุรกิจผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงชนิดแห้งแบบเม็ดและผลิตภัณฑ์ทรายแมวครับภายใต้เครื่องหมายทางการค้าของบริษัทหรือว่า House Brand Products แล้วก็เป็นผู้รับจ้างผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้เครื่องหมายการค้าของคุณลูกค้าหรือที่เรียกว่า โอ ดี เอ็ม แบบครบวงจรคำถามก็คือว่าแล้วอะไรที่ทำให้บริษัท PetPal Products จำกัดมหาชนนั้นก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำในธุรกิจนี้ในประเทศไทยและกลยุทธ์ในการเติบโตหลังจากเข้ามาระดมทุนในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ จะเป็นอย่างไร อีกบนทศ Explain ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้นั้นชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์ทำความเข้าใจและหาโอกาสในการลงทุนกันครับ อาหารแมวและสุนัขแบรนด์ Boom Go และแบรนด์ Animals แบรนด์ Boom และแบรนด์ My Pets แบรนด์ Smiley อาหารแมวและสุนัขรวมถึงแบรนด์ Cat Lights และ Dog Lights ถือว่าเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารแมวและอาหารสุนัขที่ผลิตโดยบริษัท PetPal Products จำกัดมหาชนหรือ PetPal นั้นขายดีมากๆครับและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างยอดขายให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง จุดที่น่าสนใจคือปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา PetPal นั้นสร้างรายได้กว่า หกร้อยแปดสิบ ล้านบาทและงวด เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบแปด นั้นอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาททำให้ PetPal นั้นเป็นหนึ่งในผู้นำอาหารสัตว์เลี้ยงของไทยโดยมีจุดเริ่มต้นจากการก่อตั้งบริษัทเพื่อประกอบธุรกิจซื้อมาขายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาผู้ก่อตั้งเนี่ยเห็นถึงศักยภาพในการเติบโตของตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็มี passion ในธุรกิจนี้ก็เลยตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจจัดจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทก็เริ่มดำเนินการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้โรงงานของบริษัทและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท PetPal Products จำกัดครับเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ของการเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างครบวงจรนั่นเองเมื่อไปดูรายได้จะเห็นว่าทางบริษัทนั้นมีรายได้มาจากผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงที่รับจ้างผลิตภายใต้เครื่องหมายการค้าของลูกค้าหรือว่า โอ ดี เอ็ม Products นั้นเป็นหลักครับสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในงวด เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบแปด ส่วนอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัทหรือ House Brand Products โดย PetPal นั้นมีโรงงานตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรีซึ่งก็มีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี ผมชวนมาทำความเข้าใจเจาะลึกแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์กันครับ PETPAL นั้นเป็นบริษัทที่รับจ้างผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงในรูปแบบครบวงจร One Stop Service ภายใต้แบรนด์ของคุณลูกค้าหรือว่า โอ ดี เอ็ม โดยบริษัทนั้นจะพูดคุยกับคุณลูกค้าเพื่อทราบความต้องการเบื้องต้น จากนั้นทีมวิจัยและพัฒนาก็จะออกแบบคิดค้น และพัฒนาสูตรอาหารให้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าครับ รวมถึงบริการออกแบบผลิตภัณฑ์ผลิตบรรจุและขนส่งอย่างครบวงจร โดยจะมีการจัดทำผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง เพื่อให้ลูกค้าทดสอบความเหมาะสมทั้งในด้านคุณสมบัติความน่ารับประทานและคุณค่าทางโภชนาการ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทดลองผลิตจริงครับ ซึ่งคุณลูกค้านั้นสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบได้หลากหลายนะ ตั้งแต่เกรดมาตรฐานไปจนถึงเกรดพรีเมียม เพื่อให้ตรงกับแผนการตลาดและกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกขนาดรูปทรง สี และก็กลิ่นของเม็ดอาหารได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับคือ PETPAL เขามีทีมวิจัยและพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี ที่เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมพัฒนาสูตรเฉพาะแล้วก็ยังคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงจากแหล่งที่เชื่อถือได้ทั้งในและก็ต่างประเทศ พร้อมการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอนครับ รวมถึงผลิตอาหารสัตว์ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยภายในโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล และยังมีบริการเสริมอื่นๆครับ เช่นขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์เลี้ยงให้กับคุณลูกค้าในไทย ช่วยเตรียมเอกสารสำหรับการขึ้นทะเบียนในต่างประเทศ นั่นก็แปลว่า PETPAL ไม่ได้เป็นแค่การผลิตอาหารสัตว์ให้กับคุณลูกค้า แต่ว่ายังช่วยคิดสูตรพัฒนาสินค้าคุมคุณภาพและดูแลเรื่องการขนส่งและเอกสารครบจบในที่เดียวครับ เหมาะสำหรับแบรนด์ที่ต้องการคุณภาพระดับมาตรฐานสากล และบริการที่ครบวงจรโดยมืออาชีพครับ นอกจากนี้บริษัทก็ยังมีแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง House Brand ซึ่งครอบคลุมทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ดแห้งสำหรับแมวและสุนัขและทรายแมวด้วยนะครับ โดยการสร้างแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่ช่วยทำให้บริษัทนั้นควบคุมคุณภาพสินค้า วางแผนการตลาดให้ตรงใจคุณลูกค้า และปรับตัวได้ง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด การที่มีแบรนด์เป็นของตัวเองนั้นยังช่วยให้บริษัทนั้นสามารถที่จะขยายตลาดได้ทั้งในไทยและต่างประเทศ เพิ่มความแข็งแกร่งและความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาวครับ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้แบรนด์ของบริษัทก็มีให้เลือกหลากหลายระดับราคาตามความต้องการของคุณลูกค้า กลุ่มพรีเมียม Premium Grade แบรนด์ Boom Go สำหรับแมวและสุนัข และก็ Animals เฉพาะแมวครับ ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง และก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพสัตว์เลี้ยง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับวัตถุดิบคุณภาพสูง และโภชนาการที่สมดุลสำหรับสัตว์เลี้ยง กลุ่มระดับมาตรฐาน Standard Grade แบรนด์ Boom สำหรับแมวและสุนัข และ My Pets เฉพาะสุนัขครับ ใช้วัตถุดิบที่ใกล้เคียงกับ Human Grade Food มีโปรตีนสูง แล้วก็มี แอช ต่ำ เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการอาหารสัตว์เลี้ยงคุณภาพในราคาที่ย่อมเยา กลุ่มราคาประหยัด Economy Grade แบรนด์ Smiley สำหรับแมวและสุนัข รวมถึงแบรนด์ Cat Lights และ Dog Lights จุดเด่นก็คือว่าคุณภาพดีในราคาที่คุ้มค่า ช่วยบำรุงขนสัตว์เลี้ยง โซเดียมต่ำ เหมาะสำหรับเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีงบประมาณจำกัด นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ทรายแมวภายใต้แบรนด์ทราย Cat จุดเด่นก็คือว่าดูดซับกลิ่นได้ดี จับตัวเป็นก้อนได้ง่าย ฝุ่นน้อยปลอดภัย เพราะผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ช่วยให้บ้านสะอาดมีกลิ่นสดชื่น และลดความเสี่ยงระคายเคืองทางเดินหายใจของสัตว์เลี้ยงครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพรวมธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของ PETPAL กันแล้ว ผมชวนมาวิเคราะห์จุดเด่นกันหน่อยนะครับ จากข้อมูลของ Fortune Business Insights ก็พบว่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วโลกในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะขยับขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันเจ็ดสิบห้า หรือเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยสนับสนุนสำคัญหลายด้านครับ เช่น แนวโน้มการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้เฉลี่ยของประชากรที่สูงขึ้นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็ทำให้คนนั้นหันมาเลี้ยงสัตว์มากยิ่งขึ้น และกระแส Pet Humanization ที่มองว่าสัตว์เลี้ยงคือสมาชิกในครอบครัว บางครอบครัวเนี่ยรับเลี้ยงสัตว์เพื่อทดแทน หรือว่าเตรียมตัวก่อนที่จะมีลูกเลยนะครับ ทำให้อุตสาหกรรมนี้มีขนาดใหญ่ และมีโอกาสเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ประกอบการรายใหม่ที่มักเผชิญข้อจำกัดด้านต้นทุนและกำลังการผลิต PETPAL นั้นจึงตอบโจทย์ด้วยการบริการรับจ้างผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร One Stop Service ครอบคลุมตั้งแต่การร่วมคิดค้นสูตร ไปจนถึงการผลิตและจัดส่งสินค้าครับ โดยทีมงานมืออาชีพพร้อมกำหนดปริมาณสั่งซื้อขั้นต่ำที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นเริ่มต้นธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องแบกรับต้นทุนสูงเกินไปจุดแข็งสำคัญของ PETPAL นั่นคือทีมวิจัยและการพัฒนาที่มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เลี้ยงเฉพาะทางแบบ in-house เพื่อจะให้ตรงกับความต้องการของคุณลูกค้าในแต่ละราย พร้อมกระบวนการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานความปลอดภัยครับ ที่สำคัญคือคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ง่ายด้วยปริมาณการสั่งขั้นต่ำเพียงแค่ สี่ ตันครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ที่ต้องการเติบโตในอุตสาหกรรมนี้อย่างมั่นคงและยั่งยืนด้วยครับ PETPAL เนี่ยดำเนินธุรกิจภายใต้แนวความคิดเติบโตไปพร้อมกับคุณลูกค้า growing together ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาว ผ่านการทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคุณลูกค้า แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าและบริษัทนั้นเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ PETPAL นั้นเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงที่มุ่งเน้นคุณภาพความปลอดภัยและความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงในทุกขั้นตอนของการดำเนินธุรกิจทั้งในรูปแบบของ โอ ดี เอ็ม คือผลิตให้กับแบรนด์อื่น และ House Brand คือแบรนด์ของตัวเอง บริษัทก็ให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยและการพัฒนาสูตรอาหาร การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพสูง การควบคุมการผลิตอย่างเคร่งครัด การจัดเก็บสินค้า ไปจนถึงการส่งมอบถึงมือคุณลูกค้า PETPAL ยังได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลหลายรายการด้วยนะครับ เช่น จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี Food Safe ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน สองพันสิบแปด ฮาลาล และซูซิเพียว ซึ่งเป็นมาตรฐานที่รับรองด้านความสะอาดปลอดภัย ปราศจากสิ่งปนเปื้อน หรือว่าสารต้องห้ามที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนถึงความใส่ใจในคุณภาพและความมุ่งมั่นในการเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงที่ได้มาตรฐานในระดับสากลอย่างแท้จริง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครก็สามารถทำได้นะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญอย่างมากครับ จุดเด่นถัดมาก็คือ PETPAL นั้นให้บริการคุณลูกค้าครอบคลุม ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก แนวทางนี้เนี่ยช่วยกระจายความเสี่ยงจากการพึ่งพิงลูกค้าหรือตลาดใดตลาดหนึ่ง โดยยอดขายจากต่างประเทศเป็น ห้าสิบเก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม ข้อมูลจากงวด เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบแปด การดำเนินธุรกิจทั้งในรูปแบบของ โอ ดี เอ็ม และ House Brand ก็ทำให้บริษัทนั้นได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคจากหลากหลายช่องทาง แล้วก็นำมาพัฒนาสูตรและผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่งผลทำให้ยอดขาย House Brand นั้นเติบโตจาก สิบเอ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบห้า เป็น สิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเจ็ด และเพิ่มเป็น ยี่สิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในงวด เก้า เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสิบแปด และยังมีแผนในการเพิ่มสัดส่วน House Brand อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและภูมิภาค พร้อมเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้น และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพารายได้จากธุรกิจ โอ ดี เอ็ม เพียงอย่างเดียว ทำให้นักลงทุนเองก็สบายใจได้ครับนอกจากนี้บริษัทก็ยังมีความได้เปรียบในการใช้วัตถุดิบที่หลากหลาย ช่วยให้สามารถที่จะพัฒนาสูตรอาหารตามความต้องการเฉพาะของคุณลูกค้าได้ พร้อมกับบริหารต้นทุนและควบคุมคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการพึ่งพาวัตถุดิบหรือว่าคู่ค้ารายใดรายหนึ่ง ช่วยลดความเสี่ยงในระยะยาวได้ด้วยครับ จุดเด่นถัดมาที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดนะ คือคุณวัสกรโมรากุล และคุณวัฒนาโมรากุล สองผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของบริษัท ทั้งสองท่านนั้นก็มองเห็นโอกาสจากเทรนด์ Pet Humanization หรือว่าแนวโน้มที่เจ้าของเลี้ยงสัตว์เสมือนกับเป็นสมาชิกในครอบครัว จึงตั้งเป้าที่จะยกระดับคุณภาพอาหารสัตว์เลี้ยงให้ใกล้เคียงกับอาหารของคน ภายใต้แนวความคิด Human Grade Concept ครับ ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา สองผู้บริหารนั้นสั่งสมความเชี่ยวชาญอย่างรอบด้านทางด้านการผลิต การตลาด การบริหารการเงิน และการจัดการห่วงโซ่คุณค่า พร้อมให้ความสำคัญกับการพัฒนาทีมงาน และการวางแผนสืบทอดตำแหน่ง เพื่อเป็นการรองรับการเติบโตในระยะยาวอย่างยั่งยืนครับ ทั้งสองท่านมี passion อย่างแรงกล้านะครับ ผสานกับความเข้าใจเชิงลึกในธุรกิจ ทำให้สามารถผลักดัน PETPAL สู่ความสำเร็จได้อย่างแข็งแกร่งในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงที่แข่งขันสูง สะท้อนไปที่ผลประกอบการที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด และนั่นเป็นจุดเด่นข้อถัดไปครับ ด้วยพื้นฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งและศักยภาพในการเติบโตที่โดดเด่นทำให้ PETPAL นั้นสามารถรักษาผลประกอบการให้อยู่ในระดับที่ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่อยู่ในระดับสูง และมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง กำไรสุทธิเองก็เติบโตอย่างโดดเด่น เช่นเดียวกับอัตรากำไรสุทธิที่ขยับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่เพียงเท่านั้น อัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี และต่อสินทรัพย์หรือว่า อาร์ โอ เอ ก็อยู่ในระดับที่สูง สะท้อนถึงความสามารถในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของบริษัทได้อย่างชัดเจนครับ PETPAL นั้นกำลังอยู่ในช่วงเดินหน้าเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพื่อรองรับการเติบโตครั้งใหญ่ในอนาคต โดยเงินที่ได้จากการระดมทุนนั้นก็จะถูกเอาไปใช้ใน สาม เรื่องหลักนะครับ ได้แก่ หนึ่ง การขยายกำลังการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง ชำระคืนเงินกู้จากสถาบันการเงิน และ สาม เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการครับทางนี้กลยุทธ์ในการเติบโตหลังเข้าตลาดของ PETPAL นั้นก็มีหลายด้านที่น่าติดตามครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอาหารสัตว์เลี้ยงสูตรเฉพาะ เช่นสำหรับสัตว์แพ้ง่ายหรือสูตร functional พร้อมนวัตกรรมใหม่อย่าง Freeze Dry ที่ยึดหลักมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัย ถัดมาคือขยายตลาดสู่โอกาสใหม่ครับ PETPAL นั้นส่งออกสินค้าไปกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกและกำลังจะมุ่งเจาะตลาดใหม่ เช่นตะวันออกกลางด้วยสินค้าฮาลาล แล้วก็รุกตลาดในประเทศมากยิ่งขึ้นผ่านกิจกรรมทางการตลาดและตัวแทนจำหน่าย นอกจากนี้ก็ยังมีการยกระดับแบรนด์สู่สากลครับด้วยการวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์พรีเมียมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างแบรนด์ที่ไว้ใจได้ทางด้านโภชนาการและนวัตกรรม ไม่ใช่แค่นี้ครับ ก็ยังมีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งในรูปแบบของออนไลน์และออฟไลน์โดยเฉพาะร้านค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Modern Trade ตอนนี้มีกำลังการผลิต สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี ข้อมูลเดือนกันยายน สองพันสิบแปด โดยมีอัตราการใช้กำลังการผลิต utilization rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และวางแผนจะขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตันต่อปีภายในปี สองพันเจ็ดสิบ ถัดมาคือการสร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์เช่นร่วมลงทุนหรือว่าทำสัญญาระยะยาวกับคุณลูกค้าและคู่ค้าเพื่อเสริมศักยภาพการแข่งขันและจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนในการลงทุนในอนาคตในปี สองพันหกสิบแปด ถึงปี สองพันเจ็ดสิบ ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองเช่นกันครับ เช่น ปรับปรุงเครื่องจักรให้มีอัตราการใช้กำลังการผลิตสูงที่สุด หรือว่า utilization rate นะครับใกล้เคียงกับ สามหมื่นหกพัน ตัน คาดการณ์นะครับว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันสิบแปด ขยายกำลังการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบแห้งอีกประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตันต่อปีในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันเจ็ดสิบ ตั้งสายการผลิตอาหารสัตว์แบบ Freeze Dry เพื่อรองรับตลาดพรีเมียมและ โอ ดี เอ็ม ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่า PETPAL นั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับสากลในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยการยกระดับคุณภาพอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรักษามาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็เน้นความพึงพอใจของคุณลูกค้าเป็นสำคัญครับเท่ากับว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าจับตามองในสายอาหารสัตว์เลี้ยงที่กำลังมาแรงบนเวทีโลกเลยนะครับ ถึงแม้ว่า PETPAL ก็จะเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงและน่าจับตามองก็จริง แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงเสมอ อย่าลืมศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ไป follow TikTok กันด้วยนะครับ นี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่ลงทุนต้องรู้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ